ตำนานเรื่องเล่า ตำนานสยองขวัญ ตอน จองเวร ริสานอนอ่านหนังสือ แม่และเด็กอยู่บนเตียงนอนอันนุ่มสบายในบ้านหลังงามของหล่อน ที่หล่อนกับสามีเก็บหอมรอมริบซื้อมาเป็นเรือนหออย่างมีความสุข หล่อนภูมิใจกับบ้านหลังนี้มาก ในสภาวะที่เศรษฐกิจถอยหลังลงคลอง ผู้คนไม่มีงานการทำ ตกงานกันหลายล้านคนทั่วประเทศ แต่หล่อนกับภูมิกลับยืนหยัดอยู่ได้ สร้างฝันให้เป็นจริง มีงานทำ มีบ้านเป็นของตัวเอง ทั้งๆที่หน้าที่การงานของหล่อนกับภูมิก็มิได้ใหญ่โตอย่างไร ภูมิเป็นข้าราชการระดับหก ปฏิบัติราชการอยู่ในกรมหนึ่งของกระทรวงการคลัง ส่วนหล่อนเป็นพนักงานขายเครื่องสำอางในบริษัทแห่งหนึ่ง เขาทั้งสองรู้จักกันเมื่อหกปีที่แล้ว ตอนนั้นภูมิยังเป็นข้าราชการระดับเล็กๆ เงินเดือนน้อย ริสาเองมุมานะสอบเข้ารับราชการเหมือนกัน แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ พยายามสอบแข่งขันหลายครั้งหลายหน ก็ไม่เป็นผล นึกท้อใจจึงสมัครเข้าทำงานกับบริษัทขายเครื่องสำอางเรื่อยมา วันหนึ่งภูมิซึ่งค่อนข้างเป็นหนุ่มเจ้าสำอาง เข้าไปในร้าน คุยถูกชะตากัน จึงคบหากันมาเรื่อยๆ เป็นเพื่อนสนิทกันมากขึ้น รู้ใจกันมากขึ้น จึงคบหากันเป็นเพื่อนใจ พร้อมทั้งวางแผนอนาคต ภูมิออกปากขอหล่อนแต่งงานเมื่อคบกันได้สองปีเศษ ริสาไม่ได้ขัดข้อง แต่มีข้อแม้ว่าต้องช่วยกันเก็บเงินให้มากที่สุด ไว้ดาวบ้านสักหลังหนึ่ง เพื่อไว้สำหรับเป็นเรือนหอ แต่งงานกันแล้วจะได้ไม่ต้องลำบากเรื่องที่อยู่อีกต่อไป ภูมิทำงานเก็บเงินเต็มกำลัง เขาทำงานทั้งในเวลาและล่วงเวลาเพื่อให้ได้เงินมากที่สุด ริสาเอาสินค้าจากบริษัทออกขายนอกเวลาทำงานอีกทาง ทำงานกันตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต แค่สี่ปีหลังจากนั้น เขากับหล่อนก็มีเงินเก็บรวมกันหลายแสน เอาไปดาวบ้านเดี่ยวในหมู่บ้าน ชานกรุงมาเป็นเรือนหอ และแต่งงานกันเมื่อปีที่แล้ว หลังแต่งงานหล่อนอยากมีลูกสักคนหนึ่ง ก่อนเป็นโซ่ทองคล้องใจ ไม่ผิดหวัง ตอนนี้หล่อนตั้งท้องได้สามเดือนเศษแล้ว ทั้งภูมิและหล่อนมีความสุข รอวันต้อนรับสมาชิกใหม่ตัวน้อย ที่กำลังจะลืมตาดูโลก ริสาทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจที่จะได้เป็นแม่คน หล่อนปรึกษาเพื่อนที่เคยมีประสบการณ์คุณหมอ ศึกษาจากหนังสือ เตรียมตัวเป็นแม่คน หล่อนอยากรู้ว่าการเลี้ยงดูลูกต้องทำอย่างไรบ้าง ตั้งแต่เริ่มตั้งท้องกระทั่งคลอดเป็นเด็กตัวเล็กๆ คลอดลูกแล้วต้องเลี้ยงดูอย่างไร ภูมิเห่อลูกในท้องมากเหมือนกัน คอยเตือนให้หล่อนระมัดระวังเสียทุกฝีก้าว กลัวหล่อนหกล้มเป็นอันตรายกับลูก ขยันพาหล่อนไปหาหมอเสมอ เมื่อหล่อนเกิดอาการแพ้ท้องไม่สบาย วันนี้หล่อนกลับจากบริษัทตั้งแต่ห้าโมงเย็น กลับถึงบ้านอาบน้ำอาบท่า เตรียมอาหารเย็นไว้รอภูมิ แต่ภูมิโทรมาบอกว่าวันนี้เขาอาจกลับดึกหน่อย เพราะมีงานบางอย่างค้างๆอยู่ไม่ต้องรอเขา ริสาจึงขอทานก่อนเมื่อเวลาทุ่มเศษ ทานอาหารเสร็จหล่อนนั่งดูทีวีไปเรื่อยๆ รอการกลับมาของภูมิ สามทุ่มเศษภูมิยังไม่กลับ หล่อนจึงนอนอ่านหนังสือฆ่าเวลา ริสาอ่านหนังสือแม่และเด็กจนเกือบสี่ทุ่มจึงเคลิ้มจะหลับจนหนังสือเล่มหนาตกลงจากมือข้างตัวนั่นแหละ ถึงรู้สึกตัว หล่อนหยิบเอาหนังสือไปวางไว้ที่หัวเตียง เตรียมปิดไฟนอน แต่พลันนั้นหล่อนต้องประหลาดใจ เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วเบาของคนสองคน ดังมาจากชั้นล่าง หล่อนใจไม่ดีนัก เจ้าของเสียงที่ได้ยินเป็นใครกัน ทำไมจึงเข้ามาในบ้านของหล่อนได้ เข้ามาได้ยังไง ในเมื่อก่อนเข้านอนทั้งประตูหน้าต่าง รั้วเหล็กหน้าบ้าน หล่อนปิดมันกับมือ หรือภูมิมาแล้ว ก็เป็นไปไม่ได้อีกนั่นแหละ ถึงภูมิจะมีกุญแจสำรองอยู่กับเขาอีกพวง ก็ไม่มีประโยชน์อะไร เปิดได้ก็เพียงแต่ประตูเหล็กเท่านั้น ประตูบ้านทั้งกดล็อกทั้งติดกลอนอยู่ด้านใน ไม่มีทางที่เขาจะเข้ามาได้เลย ทุกครั้งที่กลับบ้าน อย่างแรกที่เขาทำคือกดกริ่งที่หน้าบ้าน ร้องเรียกหล่อนให้ออกไปเปิดประตูให้ เอารถเข้ามาจอด เสียงกริ่งก็ใช่ว่าจะเบาเสียเมื่อไหร่ ถึงหลับสนิทเพียงใด เป็นต้องตื่นทุกครั้ง หล่อนมั่นใจว่าถ้าเป็นภูมิ เขาต้องกดกริ่งเสมอ แต่ถ้าไม่ใช่ภูมิล่ะ เจ้าของเสียงนั้นเป็นใคร ลิสาใจเสีย หรือมันจะเป็นพวกงัดแงะหัวขโมย ยองเบาที่ประสงค์ในทรัพย์ ยิ่งหล่อนคิดยิ่งใจไม่ดี สังคมยุคนี้มันเน่าสนิท ขโมยชุมยิ่งกว่ายุง พวกมันเคยก่อคดีร้ายเป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์รายวันเสมอ บางครั้ง เจตนางัดแงะเพื่อหวังในทรัพย์เท่านั้น แต่บางคราวจวนตัว เพราะเจ้าของบ้านตื่นมาเจอ มันกลับปลิดชีพเจ้าของบ้านกวาดเอาทรัพย์สินเกลี้ยง เจ้าของบ้านเสียทั้งทรัพย์เสียทั้งชีวิตช่างโหดร้ายสิ้นดี บางทีเห็นผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียวก็ข่มเหงย่ำยี กระทำกับเหยื่อข้อร้ายดั่งสัตว์ป่า เป็นตราบาปติดตัวทั้งชีวิต คิดถึงปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นรอบตัว ริสาก็เกิดความกลัว หล่อนจะทำยังไงดีหากเจ้าของเสียงเป็นพวกหัวขโมย ถ้ามันรู้ว่าหล่อนอยู่บ้านคนเดียวอะไรจะเกิดขึ้น ริสานึกถึงภูมิสามีหล่อน หล่อนอยากจะร้องไห้ นี่ถ้าภูมิอยู่ หล่อนคงอุ่นใจมากกว่านี้ ริสาตั้งสติคิดเอาตัวรอด หล่อนก้าวขาอันสั่นเทาตรงไปยังประตูห้อง ล็อกประตูติดกลอนเสียแน่นหนา แล้วกลับไปนั่งตัวสั่นอยู่บนเตียง จิตใจแทบไม่อยู่กับเนื้อกับตัว หล่อนภาวนาว่าหากเจ้าของเสียงเป็นขโมย อยากได้อะไรก็เอาไปเถอะ หล่อนไม่คิดเสียดายอีกแล้ว ขอเพียงอย่าขึ้นมาชั้นบน อยากเข้ามาในห้องของหล่อนก็พอ แต่คำภาวนาของหล่อนไม่เป็นผล หล่อนได้ยินเสียงพวกมันคุยกันเบาๆ เหมือนเสียงเด็กที่กำลังฝึกพูด สำเนียงแปลงๆ ฟังไม่ชัด เสียงหนึ่งเป็นเสียงเด็กชาย อีกเสียงเป็นเสียงเด็กหญิง เสียงฝีเท้าของเจ้าเด็กสองคนนั้นเดินขึ้นมาตามชั้นบนสู่บันไดบนแล้ว เหงื่อเม็ดใสๆผุดพราวเต็มหน้า ความกลัวจับจิต หล่อนนั่งตัวเกรง พุงสายตาไปยังประตูห้องนอน เจ้าของเสียงมันเป็นใครกันแน่ ถ้าเป็นเด็กเหมือนที่ได้ยิน เสียงพูดของสองคนนั้นเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ค่ำคืนทำไมถึงเข้ามาในบ้านหล่อนได้ หรือหากมันเป็นผู้ใหญ่ที่เสียงเป็นเด็ก มันประสงค์สิ่งใด ทำไมจึงมุ่งขึ้นมายังห้องนอน โดยไม่แตะต้องทรัพย์สินอื่นที่วางอยู่ชั้นล่าง หรือว่ามันเป็นพวกบ้ากามที่ชอบกระทำย่ำยีผู้หญิง ก่อนกวาดทรัพย์สินหนี เสียงฝีเท้าแผ่วเบาหยุดตรงหน้าประตูพร้อมกับเคาะเสียงเบาๆ แม่ น้ำเสียงนั้นเป็นเสียงของเด็กผู้ชาย ลากเสียงยาวชวนขนลุก ริสาขนลุกชันไปทั้งตัว นางตัวสั่นเหมือนเจ้าเข้า แม่ ครั้งที่สองเป็นเด็กผู้หญิง ณ นั่นใครทำไมเรียกฉันว่าแม่ หล่อนแข็งใจถาม หนังแม่ใจยักษ์ถามได้ น้ำเสียงนั้นเกรี้ยวกราดโกรธแค้น เราสองคนเป็นลูกของแก ลูกของแก จำไม่ได้หรือ ฮิฮิฮิ เปิดประตูให้ฉัน แม่ใจร้าย เสียงเด็กหญิงตะคอก ริสาแทบบ้าพูดตะกุกตะกัก ฉันไม่เคยมีลูก ไม่เคยมีลูก ออกไป ออกไป แกสองคนไม่ใช่ลูกฉัน อิอิอิ คลิก เหมือนปาฏิหาริย์ประตูคลายล็อกเองดังคลิก กลอนหลุด ประตูเปิดออกทีละน้อย เจ้าของเสียงจึงก้าวเข้ามา ริสาม่านตาเบิกกว้าง อ้าปากค้าง ตัวเกร็ง สองมือขยุ้มที่นอนจนย่นโดยไม่รู้ตัว เกือบจะช็อกกับสิ่งที่เห็น นะนะนะนั่น มันเป็นเด็กขนาดแรกเกิดเท่านั้น เนื้อตัวแดงไปด้วยคราบเลือด ใบหน้าบี้แบนผิดมนุษย์ ดวงตากลมโตผิดส่วน เส้นผมบนศีรษะร้อมแรม ไม่มีอาภรณ์ติดตัวสักชิ้น คนหนึ่งเป็นเด็กผู้ชาย อีกคนเป็นเด็กผู้หญิง สายตาที่มันมองริสา เต็มไปด้วยความอาฆาตพยาบาท มันเดินต่อแตะเข้าไปหาหล่อน แม่ แม่ ออกไป ออกไป ฉันไม่ใช่แม่แก แม่ใจร้าย เด็กชายเผยอปากที่ผิดรูปผิดร่างพูด ใครเป็นแม่แก แกนั่นแหละแม่ฉัน เด็กผู้หญิงจ้องตาเขม็ง ฉันไม่เคยมีลูก หล่อนปฏิเสธ โกหก แม่ใจร้าย แม่มีลูกมาแล้วสองคน ฉันกับพี่ชายฉัน แต่แม่กลับฆ่าพวกเราทิ้ง ไม่จริง แม่ใจร้าย แม่จำไม่ได้หรือหรือแกล้งลืมกันแน่ คิดดูสิ เมื่อตอนเป็นนักศึกษา แม่ทำอะไรไว้บ้าง ริสาทบทวนความคิดของหล่อน จริงของมัน ตลอดชีวิตนี้หล่อนไม่มีวันลืมหรอก ตอนเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยปีที่หนึ่ง หล่อนเผลอตัวเผลอใจ ปล่อยให้อำนาจกฤษณาดำเข้าครอบงำจิตใจ สุดท้ายก็เสียเนื้อเสียตัวให้กับนักศึกษาชายคนหนึ่งกระทั่งท้อง หล่อนอับอายเหลือเกิน แต่ยังมีสำนึกที่จะร่ำเรียนต่อไป จึงตัดสินใจทำแท้งกับหมอเถื่อน เมื่อตั้งท้องได้สี่เดือน นั่นคือความเจ็บปวดครั้งแรกของหล่อน แต่ไม่มีใครรู้มากนัก นอกจากเพื่อนสนิทเท่านั้น อีกเหตุผลหนึ่ง ท้องสาวท้องแรกของหล่อนยังไม่ผิดปกติมากนัก หลายคนมองว่าหล่อนออกจะอ้วนกว่าเดิมเท่านั้น ไม่ได้คิดว่าหล่อนตั้งท้องเลย หล่อนเข็ดกับความรักไปนาน พยายามตั้งสมาธิร่ำเรียนใหม่ แต่เมื่อเรียนถึงเทอมสุดท้ายปีที่สี่ หล่อนพลาดอีกครั้ง ตั้งครรภ์กับเพื่อนนักศึกษา ครั้งนี้ยังมีโชคอยู่บ้าง ตอนจบการศึกษา หล่อนเพิ่งท้องได้สามเดือน ไม่มีใครสงสัยอะไร หล่อนหวังว่าท้องครั้งที่สองคงไม่เป็นปัญหา เพื่อนชายคนนั้นรับปากเป็นมั่น ว่าจะรับหล่อนเป็นภรรยา แต่งงานกันเสียเลยเพราะจบการศึกษาด้วยกันแล้ว อีกหน่อยมีการมีงานทำมั่นคงก็ไม่ลำบากอะไร หล่อนเชื่อใจสนิท แต่เมื่อเพื่อนชายคนนั้น สอบเข้ารับราชการได้ที่ต่างจังหวัดบ้านเกิดของเขา เขาก็เงียบหายไป ไม่ยอมกลับมาหาหล่อนอีกเลย หล่อนร้องไห้น้ำตาท่วมใจ ตัดสินใจทำแท้งอีกครั้ง เมื่อท้องได้ห้าเดือน ตอนนั้นหล่อนยังไม่มีปัญญาเลี้ยงตัว งานทำยังไม่มี สอบเข้ารับราชการหน่วยงานใดก็พลาดเสียหมด ในที่สุดหล่อนจึงเข้าทำงานเป็นพนักงานขายเครื่องสำอางแห่งหนึ่ง และเกิดความรักครั้งที่สามกับภูมิ แต่หล่อนไม่เคยบอกเล่าเรื่องราวแต่หนหลังให้ภูมิฟังสักครั้ง เพราะไม่มีประโยชน์อะไรที่จะทำเช่นนั้น ภูมิเองก็ไม่เคยคิดว่าหล่อนมีอดีตอันขมขื่นมาก่อน ริสาอยากลืมอดีตอันเลวร้ายนั้น ไม่พยายามนึกถึงมันอีก ทำตัวเป็นแม่บ้านที่ดีของภูมิ ช่วยกันทำมาหากิน สร้างเนื้อสร้างตัว จะลืมตาอ้าปากได้ พร้อมที่จะดูแลลูกตัวเล็กๆ ที่กำลังจะออกมาดูโลกในอีกไม่นาน แต่อดีตอันขมขื่นนั้นกลับถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง จากปากของเด็กประหลาดสองคนนี้ คนใจร้ายจำได้หรือยัง เจ้าเด็กนั้นเยอะหยัน จะจำได้ฉันจำได้ ริสายอมจำนน แกมันใจร้าย ฆ่าฉันกับน้องสาวโดยไม่มีความผิดอะไร ฉันต้องตายตายก่อนกำเนิดด้วยซ้ำไป ฮิฮิ ฉันก็เหมือนกัน เด็กผู้หญิงเสียงกร้าว เจ้าเด็กผีทั้งสองตนเดินเข้าไปถึงเตียง แกฆ่าเราสองคนทำไม เด็กผู้ชายถามหล่อน ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ริสากระหดตัวหนีด้วยความหวาดกลัวไปหยุดอยู่ที่หัวเตียง อิ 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 เจ้าผีเด็กสองตน พุ่งสายตามองท้องอ่อนๆของหล่อนด้วยแรงพยาบาท ท้องครั้งนี้แกคงตั้งใจมากสินะ เด็กหญิงถามพร้อมกับส่งเสียงหัวเราะ ฉัน ฉันอยากมีลูก ฉันไม่ทำร้ายเขาอีกแล้ว ไม่มีวัน แกไม่มีวันมีลูกอีกแล้ว คนใจร้าย เมื่อแกไม่ยอมให้ฉันเกิด คนอื่นก็ไม่ต้องเกิดในท้องแก เด็กชายดวงตาแข็งกร้าว แกสองคนจะทำอะไรฉัน ฮิฮิฮิ เด็กผีสองพี่น้อง กระโดดตุบขึ้นไปบนเตียง ช่วยกันจับขาของหล่อนลากออกมาจากหัวเตียง ให้นอนราบหงาย ริสาร้องกรีดขยะแขยงสยองใจยิ่งนัก พยายามดึงออก ออกแรงสู้เต็มกำลัง แต่หล่อนสู้กำลังเด็กผีสองคนนั้นไม่ได้ สุดท้ายหล่อนก็นอนเหยียดยาวหายใจรวยริน สิ้นเรี่ยวแรงอยู่บนเตียงนอน ตายเสียเถอะมึง อย่าเกิดเลย มาอยู่ด้วยกันดีกว่า อิอิอิ เจ้าเด็กผีสองตนนั้นหัวเราะเสียงแหลม กระโดดขึ้นไปยืนบนหน้าท้องของหล่อน กระโดดโลดเต้นอย่างเริงใจ ขณะที่ริสาเจ็บปวดสุดชีวิตสิ้นสติไป เสียงกริ่งในบ้านดังขึ้นเมื่อเวลาเที่ยงคืน ริสาลืมตาขึ้นอย่างอ่อนระโหย น้ำตาของหล่อนไหลไปตามร่องแก้ม เมื่อรู้ว่าตัวหล่อนตกเลือดแท้งลูกคนที่สามเสียแล้ว นี่หล่อนจะบอกกับภูมิยังไงดี ริสา เปิดประตูให้พี่หน่อย พี่มาแล้ว ภูมิเรียก